ไปจ้าปลายทางสกลนครค่ะ วันนี้นะคะมีนัดรับทีวี 48 นิ้ว ยี่ห้อซัมซุงนะคะ เป็นลูกค้าจากทางอำเภอนาแกสั่งผ่าน Facebook เราก็พร้อมจะส่งเลยค่ะ จริงๆอ่ะ ช่างมิตรจะออกมาตั้งแต่บ่าย 3แต่ตุ้มจะเลิกงานประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ ก็ถือโอกาสว่ารอตุ้มมาพร้อมกัน มาถึงลูกค้าก็ชมทีวีแล้วก็ยกขึ้นรถเลยป๋า เราก็จัดให้เลยค่ะ เมื่อกี้รถรกมากขออภัยด้วยนะคะ เป็นรถใช้งานจริงๆ เนาะ พอส่งของทีวีให้ลูกค้าเสร็จ เราก็เด็กราชภัฏเก่าก็อยากจะเห็นหน้าหอ ก็ให้ช่างมิตรนะพาขี่รถมาดูซอยหอพักได้เห็นแค่หลังคาหอก็ดีใจแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าช่างมิตรจำซอยไม่ได้ มาโผล่ไหน มาโผล่ซอยหมู่บ้านเด่นธานีจบข่าวค่ะ เพราะว่าตอนที่ตุ้มเรียนน่ะ ตุ้มพักอยู่แถวแถวซอยหออินทนินนะคะ ก็จบเลยจ้ะกลับบ้านค่ะ เสียใจไหมไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าลุ้น ลืมหมดแล้วทุกคนจำซอยไม่ได้ ขนาดเพิ่งจะจบไปประมาณ 4-5 ปีนะคะ ไม่เป็นไร หมูปิ้งจะเยียวยาทุกอย่างเองนะคะ ผ่านมาดงมาไฟก็เลยมาแวะที่ตลาด ซื้อหมูปิ้งไปเลยจ้ะ6ไม้นะคะช่างมีก็กิน เจ้านี้เด็ดจริงค่ะ อยู่ตลาดสดดงมาไฟเขาจะขายแค่ตอนเย็น คนนี้ต่อแถวยาวเลยที่ไม่ได้ถ่ายมาให้ชม เพราะว่าลูกค้าแกเยอะนะคะ แล้วก็เราก็รีบด้วยนะคะ เนี่ยข้าวกินคนเดียวหมดเลย